สวัสดีค่ะ Madam Kapi นะคะ มาแล้วค่ะวันนี้ วันนี้รับแก้ค่ะ เสื้อตัวนี้ค่ะ มันเล็ก เจ้าของก็บอกว่ามันเล็กเกินไป ให้เอาออกให้สุดนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างอื่นเราก็ต้องเลาะตรงจักระแลนี่ออกก่อนนะคะ เลาะออกก่อน เรานี่มาดามก็เลาะเลาะไปแล้วล่ะค่ะ เลาะออกให้เรียบร้อยนะคะ ข้างล่างก็เลาะเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ข้างล่างก็เลาะ ทีนี้ตรงแขน ตรงแขนก็เลาะค่ะ เลาะให้ออกนะคะ เขาบอกว่าใส่ไม่ได้เลย ช่วยแก้ให้หน่อย ก็แก้ให้สุดเลยนะคะ ก่อนอื่นเพื่อความมั่นใจเราต้องขีดก่อนนะคะหันมาดูตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขีดเป็นทางไปเลย ให้มันเท่าๆกันนะคะ เพราะเขาบอกว่าสุดไปเลยนี่เราก็กะเอาก็ได้นะคะ กะเอาที่สำคัญที่รักแร้นี่ต้องเสมอกันนะคะ เพราะว่าเวลาเย็บเข้ากันแล้วมันจะเข้าไม่ได้นี่เราก็เริ่มเลยนะคะ เพราะว่า ได้เราก็ใส่เตรียมไว้แล้ว เอาเข็มหมุดกัดเลยถ้าไม่กัดเราก็จะเย็บไม่ตรงนะคะ เราไม่ใช่โปรฟี่ นักแก้ แก้อย่างเดียว <laughs> เริ่มเย็บเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะ ใส่ได้เตรียมไม่เรียบร้อยแล้วเพื่อความรวดเร็ว ตรงรักนี้ก็ย้ำเพื่อได้มันจะหลุดออกไปนะคะจะไกลนิดนึงมองไม่เห็น เอามาให้ใกล้ๆหน่อยค่ะพอสุดแล้วเราก็จะย้ำนะ จากสมัยใหม่มันก็จะมีที่ย้ำไว้ให้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จนะคะ ก็จะตัดความเรียบร้อยทุกอย่างจะให้ให้เขาเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะเรียบร้อยได้นะคะ เพื่อความสวยงามเหมือนครั้งแรกที่เขาซื้อมา เอาให้มันใกล้ที่สุด เขาจะคับแต่ช่วงลำตัวค่ะ ช่วงแขนเขาก็ไม่คับ เราก็จะเอาเข้านิดหน่อย แค่นี้ค่ะก็ไม่ยากอะไร การรับแก้ มันก็ไม่ใช่งานงานยาก แล้วมันก็ไม่ใช่งานง่าย เราต้องใช้ความละเอียดนิดนึง นะคะ ทีนี้ก็เลาะเส้นที่เขาเย็บไว้ตอนแรก แต่ต้องระวังนะคะ อย่า เลาะแรงให้เสื้อเขาขาด นะคะ ตอนเลาะก็ไม่มีเสียงพูดหน่อย เพราะว่าตั้งใจเกินไป นะคะ นะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ติชมกันเข้ามานะคะ เพราะว่า คนแก่ทำงานมันก็จะช้านิดนึง มันไม่เหมือนเด็กๆวัยรุ่นนะคะ แต่ความอดทนนะขอบอก ทนมาก ก็จะค่อยๆเลาะค่ะ ตรงใต้รักแร้นี่เขาก็จะย้ำให้มันแข็งแรงสุดๆไปเลย มันก็จะเลาะยาก เราก็จะพยายามเลาะอย่าให้มันขาดได้นะคะ อืบล่ะ อืบล่ะ สู้ นี่ค่ะ เลาะเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเข้าด้วยกัน นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ พอดีเป๊ะเลย ถ้าเราขีดพอดีแล้วมันก็จะพอดี ก็เข็มหมุดกัดอีกทีนึง เย็บทางลำตัวไม่ถนัดต้องเย็บทาง ทั้งวงแขน การรับแก้เสื้อผ้า เราก็ ก็จะมีรายได้เหมือนกันค่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงรวย แต่ก็ พอได้กินบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างได้ใช้ภายในบ้าน ใครอยากจะให้แก้อะไรบอกนะคะ มาดามจะหามาให้ แล้วก็จะมาทำวิธีให้ดู ว่าจะทำยังไงแบบง่ายๆ ที่แม่บ้านทุกคนทำได้ หรือไม่ก็เด็กๆ ที่อยากชอบในการเย็บผ้า นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้ว ไปอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้เลาะเลยแต่ว่าไม่ยาก มันก็จะยากตรงที่เลาะนี่แหละค่ะ เลาะยังไงมันจะให้มันไม่ขาด อึบล่ะ มาดามจะทำไวนิดนึง เพราะว่า จะเสียเวลาคอยดูของน้องๆหลานๆทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นรอยที่ไม่สวย เดี๋ยวเราก็จะไปรีดอีกทีหนึ่ง มันก็ใหญ่ขึ้นมา พอใส่ได้แล้ว ทีนี้ก็จะพับ พับชายมันเหมือนเดิมนะคะ หันมาใกล้ๆ พับชายเหมือนเดิมไหนละได้เนาแทนแทน เป็นไงคะ ก็เสร็จเพียงแค่นี้ และอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่เราต้องใช้เวลาหน่อย แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มาดามหน้าแก่ คนใหม่ล่าสุดขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ